ข้อ 35 ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยของจำนวนสินค้าที่ผลิตเนี่ยก็คือ x bar เนี่ยเท่ากับ 6,000 แล้วก็ค่าเฉลี่ยของยอดขายเนี่ยก็คือ y bar เนี่ยเท่ากับ 380,000 แล้วยอดขายกับจำนวนสินค้าเนี่ยมีความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันแบบเส้นตรง ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยก็คือรูปทั่วไปของสมการเส้นตรงเนี่ยจะมี 2 รูป ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกใช้รูปที่ 2 ก็คือ y เท่ากับ mx บวก c เราก็จะได้ว่า y bar เนี่ยเท่ากับ mx bar บวก c ด้วย y bar ของเราเนี่ยก็คือ 380,000 x bar ก็คือ 6,000 แทนค่าเข้าไปเนี่ยก็จะได้ตามนี้ แล้วเราก็จะหาค่า m ได้ โดยใช้ y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1ก็คือ delta y หารด้วย delta x ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้เนี่ย delta y เนี่ยก็คือยอดขายสินค้าเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงก็คือ 60,000 แล้วก็ delta x เนี่ยก็คือจำนวนสินค้าที่ผลิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป 1,000 ตรงนี้เนี่ยหาค่าแล้วเราก็จะได้ m เนี่ยเท่ากับ 60 แล้วเราก็เอา m เนี่ยไปแทนเพื่อหาค่า c เราก็จะได้ c เนี่ยเท่ากับ 20,000 แล้วเราก็จะได้สมการเส้นตรงเนี่ยก็คือ y เนี่ยเท่ากับ m ก็คือ 60 x ก็คือเราก็ต้องติดเอาไว้บวก c ก็คือ 20,000 แล้วโจทย์เขาถามว่าถ้าจำนวนสินค้าที่ผลิต 10,000 ชิ้นเนี่ยก็คือ x เนี่ยเท่ากับ 10,000 แล้วจะได้ y เนี่ยเท่ากับเท่าใด แล้วก็แทน x เนี่ยเป็น 10,000 เราก็จะได้ตามนี้ คิดค่าออกมาเนี่ยเราก็จะได้ y เนี่ยเท่ากับ 620,000 เพราะฉะนั้นข้อที่ 35 จึงตอบตัวเลือกที่ 2 ขอขอบคุณข้อสอบและในวิธีการทำจากเว็บไซต์ ratcenter.com ด้วยนะครับ